งานของเราให้ทุกคนได้เห็นแล้ว
อืม
โปรเจกต์นี้มันมีความยากลำบากพอสมควรพี่วันกว่าจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างในฐานะโปรดิวเซอร์เป็นไงบ้างครับเพราะมันมีหลายภาคส่วนเหลือเกิน
ค่ะจริงๆหนังทุกเรื่องก็มีความยากแหละค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้พอเราเลือกทุเรียนก็จะมีความยากเรื่อง production มีการที่จะต้องทำไปหาสวนทุเรียนสร้างบ้านขึ้นมานักแสดงทุกคนจะต้องเวิร์กช็อป ที่ความรู้ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการทำสวนทุเรียนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีการเรียกร้องพิเศษสำหรับนักแสดงทุกคนก็เลยถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างยากแล้วก็เป็นหนังที่ถ่ายทำต่างจังหวัดแทบจะทั้งหมดเลยไม่มีถ่ายในกรุงเทพเลยอะค่ะแล้วก็ production อะไรทุกอย่างก็เรียกว่าค่อนข้างทุ่มทุนในเชิง production มาก
บอสนะคะตัวของ director cut ที่ออกมาหลังจากที่ดูแล้ว final เราเป็นยังไงบ้างความภาคภูมิใจของเรา
ก็ จริงๆดีใจนะ เหมือนในระยะเวลาที่ทำอ่ะมันมีหลายขั้นตอนแล้วเราก็จะได้ดูทุกๆ draft แบบ draft นี้เฮ้ยเราได้เห็นการตัดต่อแล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่จะอยู่ในหนังอ่ะมันมีการแสดงแบบนี้นะแต่ละคนเล่นแบบไหน พอเราไปทำขั้นตอนต่อไปเฮ้ยใส่เพลง มันก็จะมีแบบสกอร์ที่เกิดความรู้สึกอีกแบบหนึ่งพอเราไป mix พอเราไปทำสีอะไรเงี้ยมันเหมือนเราค่อยเห็นพัฒนาการของมันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อนข้างภูมิใจแล้วเราก็อยากให้ทุกคนได้ดูหนังเรื่องนี้มากๆ
แต่มันมีหลายหลายอย่างที่บอสอยากสื่อออกไปในหนังเรื่องนี้
ครับ
อย่างเรื่องของความเท่าเทียมเป็นยังไงครับบอส
ครับก็จริงๆความตั้งใจแรกก็เป็นเรื่องของความเท่าเทียมครับแบบเป็นแรงบันดาลใจเลยที่จริงๆอยากจะสื่อถึง แล้วก็พยายามทำให้มันเป็นอยู่ในเรื่องที่เข้มข้นแล้วก็สนุกสนานอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าเดี๋ยวพอใครหลายๆคนที่ได้เข้าไปติดตาม ก็คงจะได้ประเด็นอะไรเล็กๆน้อยๆกลับมาเกี่ยวกับเรื่องความไม่เท่าเทียม ก็เดี๋ยวให้ลองดู
แต่ถ้ามาปล่อย teaser อะไรมาคือกระแสตอบรับค่อนข้างแรงมากจะดีมากความรู้สึกของในฐานะผู้กำกับเป็นไงบ้าง
ก็ ตื่นเต้น เพราะว่าตอนทำ trailer ก็ทำกับพี่วันแล้วก็ทีมงานหลายคน แล้วก็มันก็มีหลาย draft มาว่าเฮ้ยเราจะเล่าแค่ไหนดี เราจะให้เขาเห็น ยั่วแค่ไหน แล้วมันจะน่าดูน่าดูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ เป็นเขาเรียกอะไรนะเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะเข้าไปดูหนัง
casting นักแสดงแพ็คนี้ยากไหมฮะสำหรับบอส
ยากครับยาก อย่างเจฟอ่ะก็เจฟเขาก็มา cast แล้วก็เหมือนวันนั้นเจฟเขาก็มาแบบงงๆเลยก็มาแบบเดี๋ยวเรามาท่องบทกันหน้างานอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เล่นกับหลายๆเคมีหลายๆแบบอย่างเงี้ยซึ่งวันนั้นเจฟเขาแบบมีเสน่ห์มากเขาเหมือนแบบมีความเป็นอารมณ์ของความเป็นศิลปินอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องพูด แต่ว่ามันออกผ่านสายตาเขาอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็โดดเด่นในเรื่องแบบนี้มากอะไรเงี้ยหรืออย่างอิงฟ้าอย่างเงี้ยก็เป็นคนที่ตอนนั้นคือดูมิสแกรนด์อยู่ แบบพี่ฟ้าประกวดอยู่ แล้วเพื่อนๆอ่ะเชียร์กัน บอกว่าเฮ้ยคนนี้แหละหมู
เออ
ให้ลองติดต่อดูอะไรเงี้ยก็เลยเรียกพี่ฟ้ามาคุยกันอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าพี่ฟ้าเป็นนักแสดงที่ทุ่มเท แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่แบบเขาเข้าใจตัวละครมากๆ เหมือนเป็นคนเดียวกันเลยอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนไปลองดูว่าในหนังเขาจะเล่นเป็นยังไง
อ่าฮะ
รวมถึงน้องๆและพี่ๆคนอื่นๆด้วยครับก็
อ่านักแสดงบ้าง
ใช่
อ่ะมาอิงฟ้ากับทองคำกับหมูก่อนครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะฉันไม่มีวาสนาเขาเลยจ้ะแม่
ยังไงฮะ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้กระแส feedback ดีมาก
ดีมากดีมากค่ะ คือเดินไปไหนตอนนี้ก็คือเวลาออกงาน ตอนแรกก็จะมีแบบคนเรียกว่าแม่กุหลาบ ตอนนี้ก็เป็นน้องหมูละเป็น airtime ของน้องหมูแบบเต็มที่เลย
อืม
แล้วก็ เห็น feedback ที่คนเขาเอาไปเล่น cover ตัดลงแบบครีเอทีฟซึ่งมันดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกแบบหายเหนื่อยกับสิ่งที่เราตั้งใจกันมาแบบว่าหลายเดือนที่เราถ่ายเรื่องนี้ค่ะวิมานหนาม
พี่เจปะคะ
ครับผมเนี่ย
เรื่องนี้ก็ค่อนข้าง
วันนี้นิ่งผิดปกติเพราะว่าอะไรรู้ป่ะนอนไม่หลับเมื่อคืนตื่นเต้นคือเมื่อคืนนอนประมาณ2
อารมณ์เราปล่อยมาเยอะอยู่
ชั่วโมงเพราะว่าแบบว่าคิดในหัวอยู่เลยเพราะว่าไม่ได้ดูเลยไงว่าสรุปสุดท้ายแล้วมันออกมาเป็นยังไงกันแน่เขาไม่ยอมเปิดให้ผมดูไงครับเพราะก็เลยแบบพอเราดูวันนี้พร้อมทุกคนเราก็ตื่นเต้นแล้วก็คิดว่ามันจะเป็นงานชิ้นหนึ่งที่มันเป็นแบบ masterpiece ของเราเลยอะแล้วก็
อืม
รอไม่ไหวแล้วที่จะเข้าไปดู
นี่ อ่ะเก่ง
มาทางเดียวพี่ไก่ครับพี่เก่งเลยค่ะจริงนะ
อ่ะ
ครับ
บทของเราเป็นไงฮะกับ
ก็ท้าทายมากๆครับ อย่างที่พี่เจฟบอกตื่นเต้นเหมือนกันนะเมื่อคืนก็นอนแทบไม่หลับเลยครับ ก็อยากดูแล้วครับว่า จิงนะจะออกมาโลดแล่นในรูปแบบไหนครับ
แต่ซีนหนึ่งใน trailer ของเราก็กลายเป็นกระแสใน ทวิตเตอร์พอสมควรนะ
ครับ
อืม
<laughs> พูดยังไงดีครับ ก็ดีใจครับผมดีใจครับ น่าจะ
แต่ spoil อะไรเยอะไม่ได้ใช่ไหมลูก
ครับผม
เออ โอเคพี่บอสตาแข็งแล้วนะ อ่ะพี่
แม่สีดาค่ะ
แม่ธิดากลับมาทำ
การกลับมาในรอบกี่ปีแล้วแม่ตอนนี้
จะว่าไปแล้วก็ประมาณ 30 กว่าปีนะคะ ก็รู้สึกว่าดีใจมากค่ะ ที่ได้กลับมา บ้านเกิดของตัวเองก็คือหนังใหญ่อันนี้ เพราะจริงๆแล้วแม่ก็มาจากหนังใหญ่เลยนะคะค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณทางบริษัทGDS แล้วก็น้องบอส น้องวันนะคะ ที่ได้เลือกแม่เนี่ยให้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่รู้สึกว่าสิ่งที่ภูมิใจมากเนี่ยน้องดากระแสแรงมากค่ะ ขอบคุณมากก็เลยอยากให้ดู นะคะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อ่ะพี่เต้ยพี่เต้ย
บทกับบทเสกเป็นยังไงครับพี่เต้ย
ครับ ก็อย่างที่เห็นแหละครับออกมาก็ตายเลย แต่วันนี้ได้นอนตายตาหลับแล้วครับเพราะว่าจะได้ดูพร้อมกันกับทุกคน
เออ อย่าบอกว่าเราออกมาแค่ในแบบเหมือนใน teaser นะ
เอ้ยอันนี้ไม่รู้ต้องดู
อ่า
ออกมากี่ เราตาม teaser นั่นแหละ
เราเป็นสารตั้งต้นของสวนทุเรียนนะฮะเป็นยังไงพี่เจฟไอ้กับพี่เสกกับบทนี้กับบทพี่เสกพี่เต้ย
ก็เป็นชาวสวนครับผม
ยากไหม
ก็ลุยเองทุกอย่างผมเองก็ต้องไปศึกษาว่าวิธีการปลูกทุเรียนมันเป็นยังไงเผื่อเป็นข้อมูลในการแบบถ่ายจริงเผื่อต้องมีปีนต้นมงต้นไม้อะไรแบบนี้ครับตัดปักชำอะไรแบบนี้เราก็ต้องทำให้เป็นครับ
แต่ตอนนี้น้องเต้ยเก่งแล้วค่ะ
ค่ะ
กำลังทำไร่ทุเรียนอยู่สวนทุเรียนอยู่
แม่ก็พูดไป
ทำจริงอยู่ป่ะทำจริงอยู่ไหมพี่เต้ย
ไม่ใช่ครับ
อ่ะ
ให้พี่เจฟกับพี่ฟ้าฝาก
ครับ
ค่ะ
นิดนึงจะได้ดูกันแล้ว
ครับผมก็ฝากครับผมก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ทุกคนทำเต็มที่กันมากแล้วก็แบบในทุกๆขั้นตอนอ่ะมันเหมือนการปลูกทุเรียนเลยมันแบบว่าละเอียดอ่อนแล้วก็แบบเต็มไปด้วยความแบบตั้งใจแล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้จะตีแผ่เรื่องของความไม่เท่าเทียมที่เป็นแรงบันดาลใจหลักของหนังเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพศเรื่องอะไรก็ตามแล้วก็สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนกังวลว่ามันจะดูยากไหมอะไรเงี้ยผมรับรองว่ามันดูไม่ยากเลยแล้วก็ pacing เร็วมากทุกคนจะได้แบบมันจะมีทุกอารมณ์เลยในเรื่องนี้ครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันแล้วก็ได้อะไรกลับไปจากโรงหนังนะครับผมก็หวังว่ามันจะเป็น message ที่ดีแล้วก็ทุกคนจะได้
อ่า
enjoy สนุกกับหนังไปแน่นอนว่าในทุกช่วงแน่นอนครับผม
เออ
ค่ะก็ฝากวิมานหนามไว้ด้วยนะคะ
ครับ
ทุกโรงภาพยนตร์เลยก็จริง ๆ อย่างที่เจฟบอกเลยนะคะ ความตั้งใจความทุ่มทุนการสร้างตั้งแต่เรื่องของหลังบ้านทุกอย่างคือพวกเราก็ จะบอกว่าไม่เหนื่อยก็คงไม่ใช่ มันก็เป็นการเหนื่อยที่เรารู้สึกว่าคุ้มมากๆ ที่มันออกมาเป็นโลกของทุเรียนที่อยากให้ทุกคนได้เข้าไปดู โดยเฉพาะผลงานด้านการแสดงของ เราด้วยนะคะ เพราะว่าก็เป็นเรื่องแรกของฟ้าด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูแต่ว่าที่สำคัญก็คืออย่ามาคนเดียว ไม่งั้นเวลาเดี๋ยวออกมาจากโรงแล้วมันรู้สึกแบบ
ไม่มีใครให้คุยด้วย
มัน ไม่มีใครให้คุยด้วยอะไรเงี้ยมันจะต้องมีการแล้วก็
เลือกทีม
ใครที่ดูแล้วนะคะ ก็ฝากแบบว่าแชร์กันหน่อยละกันว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็รอดู feedback เหมือนตอนที่เราดู
ครับ
feedback ทาง TikTok ของแม่เนาะซีนนั้น
ครับ ครับแต่วัน
เออ
น่ะก็
นี้ถ้าใครได้ดูรอบกาล่าห้ามแพร่งพรายนะฮะ
ค่ะ
ห้ามไม่
หรอ
ห้ามแพร่งพรายว่าเป็นยังไงบอกความรู้สึกได้แต่อย่าบอกในเรื่อง
คลาย
แล้วถ้าดีบอกต่อได้ไหม
บอกต่อได้ของที่ต้องบอกต่อ
บอกต่อได้บอกต่อได้
อ่ะพี่เต้ยพี่เสกสารตั้งต้นเหมือนกันหลายคนสงสัยในตัวละครเรา
ครับ อ๋อ
ฝากหน่อยฮะ
ไม่มีอะไรก็แค่นั้นแหละครับ
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวไปดูในโรงดีกว่าครับผม ดูพร้อมกันครับผม 22 สิงหาคมนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
เออ อ่ะสุดท้ายค่ะพี่บอสค่ะอยากจะฝาก
ว่าพี่วัน
message เรื่องนี้นอกจากจะตีแผ่ไปในวงกว้างของในคนดูคนไทยแล้วเรามีความคาดหวังยังไงบ้างไหมกับการแบบส่งออกหนังเรื่องนี้สามารถไหมคะพี่บอส
ก็จริงๆความตั้งใจเลยก็คืออยากให้คนที่ได้ดูอ่ะชื่นชอบแล้วก็อยากให้คนมาดูหนังเยอะๆ
อืม
ซึ่งถ้ามันมีโอกาสไปต่างประเทศแล้วไม่มีใครที่ชมผลงานเราชื่นชมผลงานเราก็แบบยิ่งดีใจยิ่งยินดีมากก็ท้ายที่สุดแล้วก็คือฝากคนไทยกันก่อนอีก 3วันกำลังจะเข้าโรงแล้ว22สิงหาคมครับฝาก
อืม
ครับผม
ด้วยครับ
พี่วันปิดท้ายอีกทีครับพี่วัน
ค่ะ
กับโปรเจกต์นี้ก็ฝากอีกทีหนึง
<laughs> ก็ 22 สิงหานี้นะคะ วิมานหนามทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Thank you very much. Thank you.
สองคนแล้วก็